ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางาน ตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นายอดุลศักดิ์ ยืนนาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาแมด ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 2 หลักการพัฒนาคุณภาพ โรงเรียนบ้านนาแมด มีแนวทางปฏิบัติโดยยึดหลักนาแมดโมเดล คือหลักการทำงานที่มุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียนสู่ศตวรรษที่ 21 ให้ได้รับการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพแต่ละช่วงวัยอย่างมีคุณภาพ มีความเป็นเลิศทางวิชาการ มีคุณธรรม จริยธรรม และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีผลสัมฤทธิ์สูงขึ้นตามเป้าหมายที่กำหนด 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นเลิศทางวิชาการ มีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง มีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น พัฒนากระบวนการจัดการเรียนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการส่งเสริม สนับสนุน พัฒนา นำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด นิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มีการศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา พัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาเป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศ แบบปฏิบัติการ ประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงาน มีเครือข่ายผู้ปกครอง มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้มีโอกาสตามความเหมาะสม และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรมบริหารการจัดการสถานศึกษา โดยมีนวัตกรรมทางการบริหาร มีแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับมาตรฐาน ภาระงาน บริหารโดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า นำเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน เครือข่าย เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการชุมชน งานจิตอาสา และเสริมสร้างวัฒนธรรมของท้องถิ่น 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาใช้พัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ข้อตกลงในการพัฒนาที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา นิเทศภายในแบบร่วมพัฒนาโดยใช้กระบวนการ Active Learning และ PLC เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของโรงเรียน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 วิธีการดำเนินงานให้บรรลุผล ประกอบด้วย 6 ขั้นตอนดังนี้ 1. ประชุมวางแผนดำเนินการ 2. ตรวจทานข้อมูลให้ชัดเจนถูกต้อง 3. ปฏิบัติการนิเทศแบบกัลยาณมิตร 4. ติดตามตรวจสอบประเมินผล 5. ค้นหาแนวปฏิบัติที่มี 6. พัฒนาและปรับปรุง ผลสัมฤทธิ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา เชิงปริมาณ 1. ร้อยละ 80 ของผู้เรียนระดับปฐมวัย มีพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญาเป็นไปตามวัย 2. ร้อยละ 75 ของผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 1 ถึง 3 อ่านออกเขียนได้ และเรียนพื้นฐานภาษาอังกฤษเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน 3. ร้อยละ 75 ของผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 4 ถึง 6 อ่านออกเขียนได้ คิดคำนวณเลข และได้เรียนพื้นฐานภาษาอังกฤษเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน 4. คะแนน RT ระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 1 สูงกว่าระดับชาติ 5. คะแนน NT ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สูงกว่าระดับชาติ 6. คะแนน O-NET ของชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 6 สูงกว่าระดับชาติ เชิงคุณภาพ การบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ท้ายนี้ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางาน ตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ไว้ ณ โอกาสนี้ ขอขอบคุณครับ